วันนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่พวกเรามาปาร์ตี้กันนะครับในงานที่มีชื่อว่า ถามมาได้ไปกับโรสศิรินทิพย์นะครับซึ่งเมื่อกี้เจ๊แหม่มบอกไปแล้วบอกว่าคำถามมันมีเยอะมากซึ่งแต่ละคำถามเนี่ยนะฮะเราก็ได้คัดมา แต่โรสเอ
น่ากลัวมากอ่ะน่ากลัวมากอ่ะ
งก็จะยังไม่ทราบในบางส่วนที่เราคัดมาทางนี้
จริง
เพราะฉะนั้นขออนุญาตเลยเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถามเลยแล้วกันนะครับว่าถ้าให้เจ๊แหม่มเป็นดอกไม้
ๆอือฮึ
โรสคิดว่าเจ๊จะเป็นดอกอะไร และ
และด้วย
จะแต่งเพลงที่มีดอกอะไรให้เจ๊แหม่มร้องเหมาะสุด
โอ้โห ตายละ
หมดหน้าที่สำหรับดิฉันแล้วคำถามนี้
ฮะ
ฉันไม่สามารถแสดงความเห็นใดๆได้เพราะฉันกลัว
โอ้
เพราะดิฉันก็คิดดอกเดียวกับท่านละค่ะ
เอ้ย ไม่นะคะดอกส้มใช่ไหมคะ
ดอกส้มเฉยๆนะคะ
ไม่มีสร้อยต่อจากนั้น
ตอบได้เลยค่ะงานนี้
ดอกไม้เหล็กค่ะ
ดอกไม้เหล็ก
นี่เพราะเจ๊แหม่มมีความ แข็ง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 แกร่งดีกว่าเป็นผู้หญิงที่
เห็นไหมฮะดิฉันไม่ปฏิเสธเลยนะคะเยซูที่หน้าฉันบอกว่าฉันเป็นผู้ชายฉันโกรธมาก ฉันโกรธมาก
เป็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนแต่ว่ามีความ แข็งแกร่งอยู่ภายนอกอย่างเงี้ย
ดอกไม้เหล็ก
อ๋อดอกไม้เหล็ก
เหล็กไหลป่ะฮะ ออกเป็นแนวแบบไสยศาสตร์
ไหลไปไหนดีเออ
อ่ะมาคำถามที่ 2คุณฟ้า อุ้ยตายแล้ว อ่านว่าอะไรเนี่ยปูปุ
ประพุนสี
นสีคุณฟ้าปูปุนสีนะฮะอยู่ไหนฮะคุณไหนฮะคุณฟ้าปูปุนสีนะฮะ
ปะ คนไหนคะคนไหนอยู่ไหมคะ ยอมรับมาซะดีๆยอมรับมา
บอกว่า ริฟซิรินโทสเป็นอะไรกับโรสศิรินทิพย์ฮะ นางเปรี้ยวนะ
เป็นชื่อเขาเรียกอะไรดีชื่อในวงการไง คนอื่นเขาแบบเขาก็มีชื่อในวงการบ้างว่าแบบว่า ชื่อยาย่าชื่ออะไรเงี้ยลิปซิลินโทสก็เป็นชื่อในวงการที่ไม่ค่อยมีคนรู้ค่ะอืม
ฮะ ก็ไม่มีใช่ไหมฮะ
เงียบไปไม่มี ไม่มีลิปซิลินโทสก็คือโรสนั่นแหละชอบชอบผวนไปอย่างนั้นละค่ะ
โอเค
อืม
ส่วนใหญ่เราก็ชอบเล่นคำพวกนี้
ใช่ค่ะชอบผวนเยอะมากจนบางทีก็ไม่น่า
ใช่ไหมฮะ นะ
ใช่ผวนผวนจนแบบน่ากลัวค่ะ
คือผวนแล้วไม่สามารถจะกลับมาเป็นคำจริงได้
ใช่ค่ะแล้วบางทีแบบอยู่ในหัวเป็นคำจริงนะ
นะฮะ ฮะ
เอ๊ะหรืออยู่ในหัวเป็นคำผวนคือสลับกันไปมาแบบเนี้ยจนพูดไม่รู้เรื่องอะค่ะ
นะฮะโอเคต่อไปคำถามคุณปนัดดา
อ๋อ
เอมอน
อมอน
อมรนะฮะหรือเอมอนนะฮะอ่านให้ดูอินเตอร์หน่อยนะคะเอมอนเหมือนโปเกมอนอย่างนี้นะคะ
เอมอนฝรั่งมากเลยทีเดียว เออ
ถามว่าไม่ควรถามว่าเจ็บไหมควรจะถามว่าอะไร
นี่เรา Club Friday ได้ยังไงเออ
อันนี้เป็นขับไฟเกย์นะคะ
ถ้าเป็นโรสอะโรสคง พูดได้แค่ขอโทษมั้งค่ะ
อืม
ขอโทษนะอะไรเงี้ยให้เขารู้ว่าเราก็เสียใจแต่ว่า มันก็คงต้องเป็นแบบนี้แหละมั้ง
อืม ฮะ บ้ามากเลยอะนะฮะไม่เศร้าเจ็บไหมถามมาได้ไงแต่โกรธนะฟังเพลงนี้แล้วแบบว่าเจ็บไหมยังมาถามฉันอีกเนาะ
อืม
ได้ยังไงนะฮะจริงๆยังมีคำถามอีกเยอะมากๆเลยแต่ตอนนี้เราอยากให้ฟังเพลงจากนักดนตรีไม่ใช่
อืม อ๋อ
นักร้องซึ่งเป็นเจ้าของงานนี้ถามมาได้ไปอยากจะฟังเพลงจากโรสยังจ้า คงได้ฟังเพลงเร็วกันเยอะน่าดูเลยทีเดียวนี้
จริงๆเตรียมหมอนมาหรือเปล่า
คุยกับโรสบอกว่าเฮ้ยโรสวันนี้เราร้องเพลงอะไรกันดีพอไปดูรายชื่อเพลงโอ้โหเพลงเร็วทั้งนั้นเลยอ่ะ
จริงๆเร็วแบบอือหือหนึบเลยอะ
แต่เชื่อว่าจะเป็นเพลงช้าเพลงเร็วทุกคนที่เป็นแฟนคลับของโรสที่นี่ร้องได้แน่นอนและขอเสียงปรบมือและร้องเพลงเป็นเพื่อนกับโรสศิรินทิพย์ด้วยตอนนี้เชิญครับ
เย้ ขอบคุณเจ๊แหม่มด้วยนะคะ
เดี๋ยวมาเดี๋ยวมา
โอเคโอเค เคยมีใครสักคน ได้บอกฉันมา ว่าเวลาใครทำกับเราให้เจ็บช้ำใจ ลองไปเก็บก้อนหินขึ้นมาสักอัน ถือมันอยู่อย่างนั้นและบีบมันไว้ บีบให้แรงจนสุดแรง ให้มือถึงมือมันเริ่มสั่นใครคนนั้น ยิ้มให้ฉัน ถามว่าเจ็บมือใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ให้เท่ากับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดตัวเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ใครมาทำกับเธอให้เจ็บหัวใจ ก็แค่ให้ก้อนหินก้อนนั้นให้เธอรับมา เพียงเธอจับมันโยน ให้ไกลสายตา หรือเธอปรารถนาจะเก็บมันไว้ หากยังยอมยังแบกไป หัวใจของเธอก็ต้องสั่นหากยังทำตัวแบบนั้น เธอมาปวดใจใช่ไหม ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ให้เธอกับเธอทำตัวของเธอเอง ให้เธอคิดตัวเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ถ้ารู้จักกันจริงต้องร้องเพลงนี้ได้ งั้นโรสไม่ลองนะขอฟังนะ ไม่มี
อะไรจะทำร้ายเธอ ให้เธอทำตัวของเธอเองให้เธอคิดเอาเองว่าชีวิตของเธอเป็นของใคร
ไม่มีอะไรจะทำร้ายเธอ ถ้าเธอไม่รับมันมาใส่ใจ ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอแบกรับมันเอง ถูกเขาทำร้ายเพราะใจเธอรับไว้เอง สุดยอดไปเลยอ่ะ คือร้องจนฝนตกอ่ะ มันเป็นอะไรที่เก๋มาก เพลงนี้เป็นเพลงแรกจากอัลบั้ม More Than นะ ชื่อเพลงคนดื้อรั้น เป็นอะไรมากไหมทำไมชอบไปถามไทย ห่วงใยเขาแล้วได้ไร ฝนตกอีกแล้ว คนที่น่าสงสารคุณเป็นฉันเองใช่ไหม ไม่เคยเข้าใจ ไม่เคยเปลี่ยน ทักทายไป อีกแล้วไปทำไม เขาลำบากใจ ซ้ำๆควรฉันควรจะลืม เจ็บแค่ไหนไม่เคยจะจำกลับทำมันเรามีกันและกัน ดังเดิม ทำไมต้องฝืนไปเจอหน้าเขา รู้ก็รู้ว่าเสียเวลาเปล่าเขาไม่แค่ไม่รักกัน ทำไมนิสัยไม่ดีเป็นคนดื้อรั้น แค่กลั้นน้ำตายังไม่ไหว พบเขาก็มีแต่ปวดใจ ลืมไปหรือไงเขาไม่ใช่ของเรา ทักทายไป อีกแล้วไปทำให้เขาลำบากใจ ซ้ำๆควรฉันควรจะลืม เจ็บแค่ไหนไม่เคยจะจำกลับทำมันเรามีกันและกัน ดังเดิม ทำไมต้องฝืนไปเจอหน้าเขา รู้ก็รู้ว่าเสียเวลาเปล่าเขาไม่แค่ไม่รักกัน ทำไมนิสัยไม่ดีเป็นคนดื้อรั้น แค่กลั้นน้ำตายังไม่ไหว พบเขาก็มีแต่ปวดใจ ลืมไปหรือไงเขาไม่ใช่ของเรา แพ้ ความต้องการของหัวใจ ยังเดิมเสมอ ทำไมต้องฝืนตัวเองไปเจอหน้าเขา รู้ก็รู้ว่าเสียเวลาเปล่า คงไม่แค่ไม่รักกันทำไมนิสัยไม่ดีเป็นคนดื้อรั้น แค่กลั้นน้ำตายังไม่ไหว ยิ่งพบยิ่งมีแต่ปวดใจ ควรจำเอาไว้ว่าความรักเรา จบแล้ว อย่าไปพบเธอในใจ ต้องช้ำเลย